ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ปัจจุบันมีประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย พม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม ลาว กัมพูชา และบรูไน คำขวัญอาเซียน หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม ความสำคัญของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หนึ่ง ตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน สอง การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภูมิภาค สาม การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างทั่วถึง สี่ การมีส่วนร่วมในเศรษฐกิจโลก และ ห้า โอกาสของแรงงานทางธุรกิจ เหตุผลที่ต้องมีการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หนึ่ง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเศรษฐกิจของภูมิภาค สอง ลดอุปสรรคทางการค้าและการลงทุน สาม ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจที่สมดุลและทั่วถึง สี่ สร้างความมั่นคงในเศรษฐกิจในภูมิภาค ห้า เปิดเสรีด้านแรงงานฝีมือ หก ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก เจ็ด สร้างภาพลักษณ์ของภูมิภาคในเวทีการแข่งขันระหว่างประเทศ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ นับแต่ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า การขยายอิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์ในคาบสมุทรอินโดจีน ส่งผลให้ประเทศสมาชิกอาเซียนเริ่มวิตกกังวลว่าประเทศของตนจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ประเทศสมาชิกจึงต้องร่วมมือกันต่อสู้กับภัยคุกคามดังกล่าว ประเทศมาเลเซียมีขนาดประมาณสองในสามส่วนของประเทศไทย ตั้งอยู่ตอนกลางของภูมิภาคเอเชีย มีพื้นที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร และพื้นน้ำ หนึ่งพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศมาเลเซีย มีภูเขาทอดยาวตลอดกลางเกือบทั้งประเทศ มาเลเซียมีภูมิอากาศแบบร้อนชื้น อุณหภูมิเฉลี่ยรายปีของประเทศมาเลเซียคือ ยี่สิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยรายเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล ส่วนภาษาทางการที่ใช้ ประเทศมาเลเซียจะใช้ภาษามลายู
ประชากรของประเทศมาเลเซีย ประชากรของประเทศมาเลเซียมีประมาณ สามสิบสี่จุดสอง ล้านคน แบ่งเป็นเพศชาย สิบแปด ล้านคน เพศหญิง สิบหกจุดสอง ล้านคน โดยมีความหลากหลายทางสายพันธุ์และวัฒนธรรมที่โดดเด่นในประเทศมาเลเซีย การกระจายของประชากรในมาเลเซีย ชาวมลายู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวจีน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ชาวอินเดีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความหนาแน่นของประชากร เมืองกัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวงของประเทศมาเลเซียและมีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดค่ะ ระบบการปกครองของประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียมีระบบการปกครองเป็นแบบสหพันธ์รัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุข เลือกตั้งจากเจ้าผู้ครองรัฐในมาเลเซีย เก้า รัฐ ได้แก่ ยกตัวอย่างนะคะ ปาหัง เปรัก กาลันตัน ตรังกานู ผลัดเปลี่ยนการดำรงตำแหน่งคราวละ ห้า ปี ปัจจุบันสมเด็จพระราชาธิบดีหรือยังปีเปตวนอากงที่ สิบเจ็ด คือสุลต่านอิบราฮิม ค่ะ สหพันธ์นะคะ คือการรวมตัวของรัฐมากกว่า สอง รัฐขึ้นไป คือรัฐบาลท้องถิ่นและรัฐบาลกลาง มาเลเซียแบ่งเขตการปกครองเป็น สิบสาม รัฐ และ สาม ดินแดนสหพันธ์ โดยแต่ละรัฐจะมีเมืองหลวงเป็นของตัวเองค่ะ โครงสร้างการเมืองการปกครองของมาเลเซียแบ่งเป็น สาม ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารประกอบด้วยหัวหน้ารัฐบาลคือนายกรัฐมนตรี เป็นผู้เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆ สอง ฝ่ายนิติบัญญัติ ระบบการปกครองเป็นแบบรัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สาม ฝ่ายตุลาการมีบทบาทสำคัญในการรักษาหลักนิติธรรมและการตีความกฎหมายในระบบการปกครองของมาเลเซีย สกุลเงินรังกิตมาเลเซียเป็นสกุลเงินทางการเงินของมาเลเซีย รหัสสกุลเงินคือ เอ็ม วาย อาร์ และใช้สัญลักษณ์ อาร์ เอ็ม โดยมีปัจจัยการเปลี่ยนแปลงที่ประกอบด้วยเลขในสำคัญ หก หลัก และถือเป็นสกุลเงินทั่วไป ทั้งนี้รังกิตเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกในฐานะสกุลเงินที่มีเสถียรภาพ ธนบัตร ธนาคารกลางของมาเลเซียออกธนบัตรดอลลาร์มาเลเซียเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีมูลค่า หนึ่ง ห้า สิบ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ธนบัตรมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ ออกใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ธนบัตรมาเลเซียรุ่นแรกมีรูปของตวนกูอับดุลรามาน ซึ่งเป็นยังดีเปอร์ตวนอากงคนแรกของประเทศมาเลเซียที่เป็นอิสระ ภาวะเศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจแบบผสมผสานที่พัฒนาและกำลังพัฒนามีรายได้ปานกลางถึงสูง มีการพัฒนาอุตสาหกรรมสูง เศรษฐกิจของมาเลเซียอยู่ในอันดับที่ สามสิบหก ของโลกในแง่ของ จี ดี พี ที่เป็นตัวเงิน อิทธิพลของรัฐบาล รัฐบาลยังมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจผ่านหน่วยงานต่างๆ เช่น หน่วยงานวางแผนเศรษฐกิจและกองทุนความมั่นคงที่เชื่อมโยงกับรัฐบาล เช่น กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงาน และแผนพัฒนาของรัฐบาลที่เรียกว่าแผนมาเลเซีย
การเกษตรในมาเลเซีย ปัจจุบันการเกษตรเป็นเพียงภาคส่วนย่อยของเศรษฐกิจของมาเลเซีย โดยคิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ของ จี ดี พี ของมาเลเซียในปี สองพันสิบสี่ และจ้างแรงงาน สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในงานมาเลเซีย ภาคอุตสาหกรรม นโยบายด้านวิทยาศาสตร์ในมาเลเซียได้รับการควบคุมโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ประเทศนี้เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์ไอที สไลด์ที่ สิบเจ็ด เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เป็นภาคส่วนชั้นนำในภาคการผลิตของมาเลเซีย ซึ่งมีส่วนสนับสนุนของการส่งออกและจ้างงานของประเทศอย่างมาก อุตสาหกรรม อี แอนด์ อี ผลิตเซรามิกดักเตอร์เป็นแบ็คแอนด์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ของโลก ยานยนต์ ผลิตโดยบริษัทผลิตรถยนต์โพรทอนของมาเลเซีย อุตสาหกรรมยานยนต์ในมาเลเซีย ประกอบด้วยผู้ผลิตยานยนต์ ยี่สิบเจ็ด ราย และผู้ผลิตชิ้นส่วนมากกว่า หกร้อยสี่สิบ รายอุตสาหกรรม สไลด์ที่ สิบแปด ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญ สามารถแบ่งประเภทตัวชี้วัดได้ดังนี้ หนึ่ง ดัชนีนำ สอง ดัชนีพ้อง สาม ดัชนีตาม สไลด์ที่ สิบเก้า ตัวชี้วัดที่สำคัญ ซึ่งเรามักจะเห็นในรายงานทางการเศรษฐกิจ ตัวชี้วัดการจ้างงาน ได้แก่ ดัชนีต้นทุนการจ้างงาน ตัวชี้วัดอัตราเงินเฟ้อ ได้แก่ ดัชนีราคาผู้บริโภค และดัชนีราคาผู้บริโภค สไลด์ที่ ยี่สิบ นโยบายด้านการค้าระหว่างประเทศ ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียยังคงดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระ มีหลักการ และปฏิบัติได้จริง โดยยึดหลักสันติภาพ มนุษยธรรม ความยุติธรรม และความเท่าเทียม สไลด์ที่ ยี่สิบเอ็ด ความสัมพันธ์ทวิภาคี ช่วยให้มาเลเซียเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและรักษาเสถียรภาพความมั่นคงได้อย่างสมดุล เช่น การลงทุน เทคโนโลยี ความร่วมมือพหุภาคี มาเลเซียมีท่าทีสนับสนุนกลไกระบบพหุภาคี เช่น สหประชาชาติ สไลด์ที่ ยี่สิบสอง มาเลเซียยังคงส่งเสริมนโยบายต่างประเทศที่มองไปข้างหน้า และปฏิบัติได้จริง ซึ่งอำนวยความสะดวกทางการค้า ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ในฐานะสมาชิกของสหประชาชาติ มาเลเซียมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ต่อระบบพหุภาคี ในการส่งเสริมสันติภาพ ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของโลก
ประเทศมาเลเซีย ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม มาเลเซียจึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับอุมมะและจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือ และทั้งนี้มาเลเซียยังสนับสนุนนโยบายสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเพื่อนบ้าน และเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจและความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมและปกป้องผลประโยชน์มาเลเซียในประเทศและจัดตั้งทางการทูต หนึ่งร้อยหก แห่งใน แปดสิบสี่ การค้าระหว่างประเทศ วันนี้เมื่อวันที่ เก้ากรกฎาคม อันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ใช้โอกาสในระหว่างการเข้าร่วมประชุมพิธีเปิดรัฐมนตรีต่างประเทศ ที่กัวลาลัมเปอร์เรียกร้องให้ชาติสมาชิกอาเซียนยกระดับการค้าในอาเซียนให้มากขึ้น ประเทศไทยและประเทศมาเลเซียมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและสังคมร่วมกันเป็นระยะเวลาหลายทศวรรษ แต่ในมุมในฐานะเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศไทยทางตอนใต้มีการติดต่อความสัมพันธ์กันในเชิงของการค้าและการเดินทางของผู้คน ตลอดจนการพัฒนาร่วมพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลและอีกมุมหนึ่งในทางวัฒนธรรม กรอบนโยบายที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจของไทยและมาเลเซีย ทั้งสองฝ่ายที่มีความสัมพันธ์ในทุกระดับและมีการเยือนของผู้นำทั้งสองประเทศ และที่ผ่านมาได้มีการพัฒนาความร่วมมือระบบทวิภาคี ก็จะมีทั้งหมด สอง หัวข้อคือกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ และกรอบความร่วมมือทั้งสองฝ่าย สาม คณะกรรมการการร่วมมือทางการค้าระหว่างไทยมาเลเซีย ตกลงกันว่าจะมีการค้าทวิภาคีเมื่อวันที่ หก ตุลาคริสตศักราช สองพัน ที่มีเป้าหมายเมื่อกำหนดแนวทางการส่งเสริมการค้าระหว่างชายแดน สี่ กรอบความร่วมมือระหว่างกลยุทธ์ เป็นพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยมาเลเซีย และในคริสตศักราช สองพันสี่ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างกลไกพัฒนาความเป็นอยู่ของชาย มาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกอาเซียนเดียวกับไทย ดังนั้นการนำเข้าสินค้าจะได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าใหญ่แทบทุกรายการ อย่างไรก็ตามประเทศมาเลเซียนั้นก็ยังได้ขึ้นชื่อว่า ประเทศที่มีกฎเกณฑ์การนำเข้าสินค้าอย่างเข้มงวด จึงต้องปฏิบัติตามกฎของสินค้าไทยที่ส่งออกไปยังมาเลเซียได้แก่ น้ำมันสำเร็จรูป รถยนต์ ยางพารา คอมพิวเตอร์ เป็นต้น ภาษีนำเข้าประเทศมาเลเซียเมื่อส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย ผู้รับก็ต้องชำระภาษีนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าส่วนบุคคล สินค้าทางพาณิชย์ และประเมินตามค่า เอส ที คืออากรภาษีคำนวณจากมูลค่าสินค้านำเข้าเต็มจำนวนซึ่งรวมค่าขนส่งค่าประกันภัย และทั้งนี้ยังมีสินค้าบางชนิดอยู่กับหน่วยวัดอย่างเช่นน้ำหนักปริมาณ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ